ไปครับจะล่อน้องบุ้งเข้าไปแล้วโอ้โหเป็นแผงเลย โอ้โห ผักบุ้ง เนี่ย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆฝากติดตาม แฟนเพจหน่อยนะครับ กานชาวนา พา Seed x.1 นะครับขอบคุณครับผม ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมว่า ทีแรกผมนึกว่าทำมะลิเนี่ยนะบุญ ขอ
การมึงส่งให้หลงกด
เอาไว้ก่อนก็ได้ครับ อะไรเนี่ย49เหรอ หวานสำรวยด้วย ปะ นี่ มีผักบุ้งแต่ก็ดูดีเหมือนกันนะ ฮะ นี่ครับ วันสำรวยกี่วันเนี่ยนะบุญ เอาไม่ได้ยิน <laughs> ไปนู่นไปแล้ว ไม่เขียวว่าโอ้โหแดงแป๋เลย กี่วันเนี่ย วันนี้อายุมันยืดป่ะหวานสำรวยอะ หวานสำรวยเนี่ยมันยืดออกไปป่ะ ยืดไม่กี่วันเหรอ แล้วกี่วันเนี่ย
100 กว่าหอย
100 กว่า
เป็นโรคของข้าว49อ่ะ
49มันเม็ดมันดำๆด่างๆเนี่ย
มันดำ
ดีเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ลุย ทางลงชันหน่อย ก็แปลงนี้เกี่ยวด้วยลากด้วยนะครับ โอ้โหซ้ำเลย กิรินเต็มปากเลยมั้ง แล้ว ไปครับ แปลงนี้9 ไร่เลยครับผม โอ้ ผงใบบานเลย ตรงนี้ครับผักบุ้ง เนี่ยครับผักบุ้งอ่ะก็จะทำให้ข้าวเราสกปรกเพราะว่าเขาจะเป็นยางแล้วก็จะตีเข้าไปม้วนกับฟางไงครับทำให้ฟางเปียก ไปครับจะล่อน้องบุ้งเข้าไปแล้วโอ้โหเป็นแผงเลย โอ้โห ผักบุ้ง นี่ เละทะเปะ นี่น้องบุ้งอยู่งี้น้องบุ้งอ่ะนี่ออกมานี่เละทะเพะเลยครับ ข้ามรอยเลย ก็เดี๋ยวให้โอเกี่ยวอันนี้ก่อนนะครับ เกี่ยวทีละบิ้ง มาแล้วครับมีพี่เข้ามาตีหนูด้วยนะฮะ ได้ไปตัวหนึ่งแล้ว เอาละครับออกหรือเปล่าครับหัวงานนี้ โอ้ ตัวนี้เกียร์กว่า ที่รีบเยอะจัด แล้วบวกไปปนกับผักบุ้งด้วยอย่างจ้าบเลย <laughs> ที่รีบออกไม่ขาดตูดเลยครับ ไป ข้าวไม่ค่อยเท่าไหร่นะโอ้เนาะ มีแต่ใบ มีผักบุ้งขึ้นมาบานเลยครับ เนี่ยผักบุ้งทั้งนั้นเลย ผักบุ้งทั้งพื้นเลยครับแล้วมีหญ้านี่ด้วยต้นอะไรต้นเทียนเหรอกระดูกไก่อะไรนี่แหละ เนี่ยทั้งแผงเลยดูดิ โอ้โห มีเต่าป่ะเนี่ยโอ้ ทั้งพื้นเลยนะ โอ้ครับ ดึงหวันมาเลย น่าจะเอาช้างแดงฉีดเนาะ ตอนเล็กๆอ่ะแบบเก็บอะหมาแดงช้างแดงน้ำอะไรเนี่ย
ข้าวดำหมด
ใช่ข้าวสกปรกหมดอ่ะ เนี่ย เศษผักบุ้งขึ้นมาเต็มอ่ะ โอ้ ก็เจ้าของนาสั่งกดให้มิดเลย เขาจะเกี่ยวถั่วเอ้ยเขาจะหว่านถั่วเขาแผกให้เตียนดินเลย เอาเรื่องเลยแล้วมีผักบุ้งอ่ะ ลูกฟางออกเหอะบึกบึกเลยเหอะ โอ้โห ฟางสะใจ เขาจะจุดไฟแล้วจะหว่านถั่วนะครับ ข้าวมีผักบุ้งอย่าเดินไวนะครับ ไปเรื่อยๆ มันเหนียว เป็นยางเป็นอะไรเงี้ยเดี๋ยวตะกงตะแกรงจะ เรียบร้อยเสีย ผักบุ้งทั้งแผ่นนะ นี่ครับรอยนี้ผักบุ้งหนาๆ นี่ครับ
ถึงเกียวโมโกแล้ว
ฮะ
ถึงเกียวโมโกแล้ว
โอ้ ระบบโผก็อยากจะพันเลยดิ ผักบุ้งดกจัดเลย นี่ขึ้นมาบานเลยเนี่ยผักบุ้งเลยครับนี่ ที่ทำให้ฟางป่นก็นี่แหละพวกผักบุ้งนี่แหละฟางเละเลย ภาพลอยกันเลย งานช้างเลย มีผักบุ้งให้กดต่ำๆ <laughs> แต่ว่าเขาจะหว่านถั่วนะฮะแต่จริงข้าวนี้ไม่ถ้ามีผักบุ้งแล้วก็ ไม่ต้องเกี่ยวฟางเข้าไปเยอะครับเกี่ยว พอดีพอดีอย่าเกี่ยวลึกอย่าเกี่ยวต่ำ จะดีกว่าโอเทข้าวก่อนดีกว่า นี่จะว่าไม่บุ้งบุ้งของแท้ เป็นหนวดเลย โอ้ขอนะมาดิโอ้ ขอดึงฟางมาแค่ผักบุ้งดิ เดี๋ยวผมแค่ผักบุ้งก่อนนะครับ โอเคครับ เกียร์กว่าเทเกียร์กว่าเท จะดูตะแกรงไงมันผักบุ้งมันเยอะเกินไปครับ คือมัน เต็มไปหมดอ่ะ เต็มตูดเต็มอะไรไปหมด ได้ ใบอ่ะเพื่อนใบมาปะ เดี๋ยวต้องไปขยี้ใบมันติดอ่ะ แม่ถีบดีจริงๆ เดี๋ยวรอโอปล่อยข้าวหมดเดี๋ยวเข้าไปขยี้ตะแกรงหน่อย แน่นเอียดอ่ะ เนี่ย ใบมันเนี่ย โอ้ยเป็นงานเลยครับ เห็นไหม เนี่ย พวกเศษเนี่ยมันจะติด เนี่ยจับต้องเหนียวเลยเนี่ย เนี่ย ติดเนี่ยมันหนักไง หน้าลมเปิดสุดเด้อ เนี่ยพาปะเข้ามันนึบเข้าข้าวไม่ลงดิ ยอมใจ จะให้โอร่อนสักที โอ้ติดร่อนเด้ โอ้ ดับ ดังจัง โอเค เดี๋ยวผมเก็บละเอียดอีกหน่อยนึงเด้อ ผักบุ้งครับเน้นๆตรงนั้นน่ะ เต็มปากไปหมด สะใจเลยครับ พี่น้อง เจ้าของนาบอกฉีดเหมือนกันฉีดยาเก็บเหมือนกันแต่ไม่ตายแตกมาใหม่โคตรเก่ง เลยครับต้องค่อยๆไปงั้นน่ะ แต่พัดลมเป่าทันน่ะ นอกจากผมยกหมดโบ้เนี่ยแต่ความเหนียวของยางผักบุ้งอ่ะ ทีเด็ดเลย เหนื่อยปะออกมาจากตูดเห็นเป็นใบออกมาเลยอ่ะ เราต้องคอยดูอ่ะ เราต้องรู้สภาพเราต้องรู้รถรู้ข้าวรู้สภาพข้าวรู้พื้นที่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าสักว่าเกี่ยวกันอย่างเดียวนะ มันต้องสังเกตมันจะเหนื่อยเยอะเกี่ยวอย่างเดียวไป เกิดตะมุตะมะไปล้นตะกงตะแกงเหนื่อยอีก โอ้โอ้จะตีหนูเอา ไปเดี๋ยวให้พี่โอมาเทก่อนดูว่าหนวด ลูกสางผักบุ้งเกาะเต็มเลยครับ เนี่ย พี่โอวิ่งอย่างนั้นนะผมให้เขาวิ่งหัวงานมาไงให้ตะแกรงร่อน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 แล้วก็วิ่งมานี่วิ่งกว้างๆอ่ะแล้วคอยวิ่งมาให้ตะแกรงร่อนเป่าเทเลย เดี๋ยวอย่างเราก็ดูเอาสภาพข้าวเราจะเกี่ยวแบบไหนเราคำนึงเอาอ่ะนึกภาพเอา เหนียวซะขนาดนั้นเข้าไปจับยังหนึบมือ ดูเดี๋ยวนะที่หนวดนั้น บุ้งทั้งนั้นเลย เต็มเลย ก็โอเคครับเสร็จแล้วนะครับ เจ้าที่จ่าบอมไปเกี่ยว 6,580 เจ้านี้ผมว่าน่าจะอยู่ 6,000 ต้นๆมันผักบุ้งอ่ะมันเฟอะฟ้าผักบุ้งไปหมดอ่ะ ผักบุ้งขึ้นไปด้วยแล้วก็ ตีเยอะแม่น้ำเลยอ่ะเลอะละไปหมดก็ราคาก็จะตกครับ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ดียังไงเดี๋ยวก็ต้องรอฟังราคาเดี๋ยวรอนานๆไปขาย ฮะ สะพานอะไรอ่ะ ไปใส่ดิ โอ้โหนี่เต็มหนวดหมดเลยวะ นี่ โอเคให้โอใส่เดี๋ยวพานปล่อยข้าวก่อน
ครึ่งเลย
แล้วเท่าไหร่ของตะบุญอ่ะดูดิ
400อ่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ
480
6,400
80
โอ้โห ยังได้ว่ะโอ้ ป่าผักบุ้ง
ไปหาเกียน
5 เกียน
เจ้าของบอกติดเกณฑ์ได้ไหมเนี่ยว่างั้น
<laughs> ผักบุ้งบานเลย โอเค
อืม
ไหนแม่ผู้ใหญ่อะมองไม่มี คน ไม่เรา
ถามได้ทำอะไรกัน ไม่เห็นเลยจอดเราดูดิ
หนักแล้วไง
ไม่แวะเลยวะมันเป็นเพื่อนกู
5:30ยังไม่6 โมงเลย
เดินทางมาตกกูนะ
แล้วก็แค่กอดคอกันแหละ
เราคนอยู่บ้านเดียวกันมาก่อนเนาะ
ไม่ต้องรอ